อย่าเข้าไปนะครับอย่าเข้าไป
ถวายความเคารพพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก เอา
ขณะนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาทวีสินนะคะรับพวงมาลัยจากน้องนักเรียนนะคะแล้วก็กราบพระบรมรูป ในหลวงรัชกาลที่หกค่ะ
ทำความเคารพ ราชานุสาวรีย์รัชกาลที่หก
สักการะ
เส้นตรงเส้นหนึ่งตั้งอยู่บนเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งบางวิชาเราไม่เก่งมากก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ถนัดไปซะทุกด้านนี่อย่าลืมจินตนาการของเราตอนเด็กๆจำได้ไหมหนูอาจจะโตไปเป็นคนที่ทำนวัตกรรมใหม่และประสบความสำเร็จด้านอื่นก็ได้พัฒนาตัวเองให้ครบทุกด้านครูและเพื่อนๆ
มีทักษะชีวิตที่ดี เป็นเด็กไทยยุคใหม่ ที่รู้หน้าที่พลเมืองไทย ในส่วนภูมิภาค กระทรวงศึกษาธิการได้มอบหมายให้ศึกษาธิการจังหวัด ทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด ประสานจัดกิจกรรมฉลองวันเด็กขึ้นในทุกจังหวัดทั่วประเทศ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านรัฐมนตรีช่วยคณะกรรมการจัดงาน ฉลองวันเด็กแห่งชาติ ท่านผู้มีเกียรติเด็กและเยาวชนที่รักทุกคน วันเด็กทุกๆปีทำให้ผมนึกย้อนเวลาไปสู่วัยเด็กอีกครั้ง ซึ่งวันนี้ผมรู้สึกยินดีที่มาเปิดงานฉลองวันเด็กแห่งชาติณที่นี้ มาพบปะกับน้องๆเด็กและเยาวชนรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาบ้านเมือง ให้เจริญก้าวหน้า ผมได้มอบคำขวัญวันเด็กปีนี้ไว้ว่า มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย โดยมุ่งหวังให้เด็กและเยาวชนไทยทุกคนเรียนรู้สิ่งต่างๆที่เป็นประโยชน์ รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รวมทั้งเคารพ และยอมรับ ความแตกต่างในโลกที่ไร้พรมแดน ซึ่งจะเป็นพื้นฐานสำคัญทำให้ทุกคนเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดี มีหัวใจที่เข้มแข็ง มีความเพียบพร้อมทั้งความรู้ ความสามารถ มีทัศนคติที่ดี มีความคิดที่ถูกต้อง และมีความเป็นสากลตลอดจนเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติ การจะส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนเป็นคนดี มีความรู้ความสามารถคิดเป็น ทำเป็นในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง ครอบครัว สังคมและประเทศชาติได้ เกิดจากสถาบันครอบครัว สถาบันการศึกษาที่มีส่วนสำคัญในการเสริมประสบการณ์ และเพิ่มพูนทักษะที่จำเป็น ทั้งด้านการศึกษาการให้โอกาสในการแสดงออก การดำเนินชีวิต การอยู่ร่วมกันในสังคม พหุวัฒนธรรม รวมทั้งการส่งเสริมสนับสนุนของภาครัฐ และภาคส่วนต่างๆ เพื่อให้เด็กและเยาวชนมีจิตสำนึกที่ดี รู้จักคัดกรอง วิเคราะห์ แยกแยะ สิ่งต่างๆ อย่างถูกต้อง เพื่อให้เท่าทันโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ผมขอเป็นพลังใจให้กับน้องๆ เด็กและเยาวชนทุกคน ขอให้ตั้งใจศึกษาเล่าเรียน พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และประพฤติปฏิบัติตนเป็นลูกที่ดี ศิษย์ที่ดี และพลเมืองที่ดีของสังคม ตั้งมั่นอยู่ในความดี มีคุณธรรม จริยธรรม และทำในสิ่งที่ตั้งเป้าหมายไว้ ให้บรรลุผลสำเร็จ ผมขอขอบคุณทุกภาคส่วนต่างๆ ที่ร่วมกันจัดทำกิจกรรมฉลองวันเด็กแห่งชาติ ซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการสร้างทรัพยากรมนุษย์ของประเทศที่มีคุณค่าต่อไป สุขสันต์วันเด็กครับ
ค่ะและก็ด้วยนะคะกราบเรียนเชิญขึ้นบนเวทีเพื่อที่จะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการร่วมกันค่ะ
ทุกท่านครับ ครับและศิลปินดาราที่มาร่วมงานด้วยนะครับขอเรียนเชิญครับ
ทุกทุกท่านนะคะที่จะมาร่วมเปิดงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กระทรวงศึกษาธิการแห่งนี้ค่ะ
ครับรวมถึงวันเด็กประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับมอบให้กับเด็กๆในปีนี้นะครับคือมองโลกกว้างคิดสร้างสรรค์เคารพความแตกต่างร่วมกันสร้างประชาธิปไตยครับ
นี่ก็มีน้องๆนะคะนำ iPad มาให้กับท่านนายกรัฐมนตรี เดี๋ยวเราจะทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการพร้อมๆกันนะคะ มาร่วมกันนับถอยหลังพร้อมกันเลยนะคะ เริ่มเลยค่ะ
ห้า
ห้า สี่
สี่
สาม
สาม
สอง
สอง
หนึ่ง
หนึ่ง
ท่านนายกรัฐมนตรีเปิดปุ่มสตาร์ทแล้วค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
พิธีเปิดวันเด็กแห่งชาติมือจับมือไว้แล้วเราไปด้วยกันนะคะ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ค่ะ เด็กในวันนี้จะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตนะคะ จับมือ
น้องๆน้องๆยกมือหน่อยครับจับมือหน่อยนะครับชูขึ้นโชว์หน่อยครับ
น้องๆจับมือด้วยนะคะชูขึ้นเลยค่ะ
เวลาเห็นบูธสีแดง โอวัลตินเมื่อไหร่สักทีอยากไปต่อแถว ดีดมากๆนะฮะ วันนี้เราเราทำเป็นเด็กได้ไหมฮะ ใช่ฮะ
ต่างระหว่างกระทรวงศึกษาและกระทรวงศึกษามีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีครับ เราตอนนี้ทราบแล้วว่ามีจำนวนเด็กทั้งหมดหนึ่งล้านสองหมื่นกว่าคนทั่วประเทศในอายุ สามถึงแปด ปี
จากการกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษานะคะก็ได้
ในการนำของท่านนายกรัฐมนตรีเราไม่เคยมีโครงการนี้มาก่อน
นำท่านนายกรัฐมนตรีไปที่จอทัชสกรีนของระบบ
ทำให้เราสามารถทำแผนที่ก็ได้เป็นครั้งแรกที่รัฐบาลสามารถทำได้
ไอ ซี
มีเยอะท่านนายกอยากดูจังหวัดไหนเป็นพิเศษที่ทำให้เราบรรลุเป้าหมาย Zero Dropout ได้
ครับ
ครับ
เรื่องนี้ผมว่าเรื่องสำคัญครับเข้าสู่การศึกษา
ครับ
ทำงานร่วมกันครับเราทำงานร่วมกันครับ
ครับ ครับครับครับ ครับครับแล้วเราได้พาน้องที่ได้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาออนไลน์มาจากจังหวัดเชียงใหม่และปัตตานีแล้วก็ราชบุรีมาด้วยสิบกว่าคนครับ
ไปไปนะครับ
ท่านนายกได้ทักทาย น้องน่าจะได้ยินครับ
สวัสดีครับ ได้ยินไหมลูก ตื่นเต้นตื่นเต้น ได้ยินไหมครับสวัสดีครับ
ไม่ได้ยินครับ
ครับ
เดี๋ยวเชิญท่านนายกเปลี่ยนเปิดเปิดจอ เชิญท่านนายก
เหลื่อมล้ำนะคะในการถ่ายภาพกับทางท่านนายกรัฐมนตรีในการมอบของขวัญที่สำคัญให้กับน้องๆในครั้งนี้นะคะ เป็นการบันทึกภาพสำคัญที่จะเป็นของขวัญครั้งสำคัญค่ะที่น้องๆเด็กๆทุกคนได้รับของขวัญในวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ